สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับเก่ามาเชียร์เด้อครับพี่น้องบรรยากาศท่ามกลางสายลมหนาวครับพี่น้องเนาะอาจจะได้ยินเสียงลมเข้าโทรศัพท์ในเด้อครับพี่น้องต้องขอโทษขออภัยครับผมวันนี้ก็มานำเสนอแนวทางตัวเลขครับผมงวดวันที่หนึ่งธันวาคมครับพี่น้องเนาะตามกันต่อสู่กันต่อครับเอามื้อนี้เก่ามาเชียร์ได้รับสายจากแม่อันเพิ่นฝันแม่นเด้อครับผมเพิ่นฝันแม่นครับก็คุยกันนอกรอบไปแล้วครับผมเดี๋ยวจังใดพี่น้องซี่ไปรับชมรับฟังนำกันในคลิปนี้ครับเลขเพิ่นก็สิคือว่าเพิ่นตีความฝันแม่นพร้อมครับพี่น้องเนาะเพิ่นโทรมาบอกเก่ามาเชียร์แล้วก็เพิ่นก็ได้เทียละ สองสาม หมื่นพุ่นเด้อครับพี่น้องเพิ่นตีเลขเพราะว่าเพิ่นจะเล่นอ่านเลขบ่หลายหางครับพี่น้องเนาะเพิ่นจะเล่นเลขความฝันเพิ่นครับเพิ่นว่าเพิ่นฝันต่องวดแล้วครับพี่น้องจังใดไปรับชมรับฟังนำกันก่อนที่จะไปรับชมแนวฟังแนวทางตัวเลขกับแม่เก่ามาเชียร์ก็ขอขอบพระคุณแม่เด้อครับผมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงใจให้กับเก่ามาเชียร์น้ำเชียร์อูน้ำชัยในเด้อครับพี่น้องไปรับชมรับฟังเรื่องเล่าเลขความฝันกับแม่กันครับนะครับเก่ามาเชียร์สวัสดีครับผม
จ้าสวัสดีจ้า
ครับแม่อัน
โอ้ยล่ะ
แม่ <laughs> แม่อายุไสเนี่ยครับผม
แม่ แม่แม่อยู่อันอันเขตต่อจังหวัดระยอง มันขึ้นจังหวัดระยองแต่เขตต่อยายอามนะนายอามจังหวัดจันทน์แม่ล่ะมันเขตตอนแม่อยู่แถววัดกองดินนะ
เอ้า
อืม
แม่ขึ้น
เอาแม่เป็นคนจังหวัดบึงกาฬบ่เด้แต่ว่าบ้านเกิดเมืองนอนคันบ้านเกิดฝังใส่แห่แพ้ใส่บือแม่เป็นคนจังหวัดอุดร
อ๋อ ครับ
อยู่อำเภอหนองหาน
โอ
บัดนี้ บัดนี้พ่อแม่พาย้ายมาแต่น้อยๆมาอยู่จังหวัดบึงกาฬ
ครับ
อืมแต่ก่อนมันสิขึ้นจังหวัดหนองคายเนาะอืมมันแม่เห็นตัวเนี่ยโอ้ยก็คือฮอดลูกเนาะลูกชายแม่กับปีเดียวกันกับตัวล่ะเกิดพศหนึ่งแปดสี่สิบแปดปี
ครับผม โอ้ครับผม สี่สิบแปดนะครับ
เออแม่แต่แม่ก็ได้เหรียญละล่ะมีแต่ลูกชายได้ลูกชายสามคนได้หลานมามีแต่หลานลูกชายสามคนได้ลูกมาก็มีแต่ผู้ชายหมด
โอ้
มันเหรียญออกมาบัดนี้เหรียญออกเกิดเกิดวันวันที่เท่าใดเดือนเดือนที่ผ่านมาวันที่สี่ที่ห้านี่ล่ะมันก็ได้ผู้ชาย
โอ้ได้เห็นเหรียญแล้วบาดสุดยอดแล้วแม่
ได้เหรียญโอ้ยแม่ก็อายุหลายแล้วเนาะ
ครับ <laughs>
หก หกสิบห้าแล้วแม่ลูก
ครับผม
อืม
อัน
ก็หกสิบห้าละ
เพียงได้แม่ครับผม
อันแม่ละโอ้ อ่อนซ่อนพวกโตน้ำเสียกับโตเนาะอันโอ้น้ำเสียกับผู้งามเนาะเลยว่าแม่สันดอกโอ้ยแม่คือบ่มีลูกสาวจังซี่เนาะทั้งเว้าเว้าม่วนทั้งผัวทั้งเมียนั่นล่ะแม่ละอ่อนซ้อนแม่เออเห็นพวกโตแม่ก็เห็นพวกโตไทยอันนั้นอันนี้ให้เบิ่งแม่ก็อู้ยสมันงามจังมันดีบ้านหลังใหญ่ที่กับกว้างเป็นแต่ปลูกนั่นปลูกนี่ปลูกผักปลูกหยังเนาะแต่บ้านเฮามันก็มีแต่มักปลูกผักปลูกมันมันต้นไม้มันบ่ล่ะ
ขอบคุณครับผม ครับ โอ้ยแม่น ครับ ครับผม
คนว่าอันว่าตัวทายโน่นทายนี่อู้ยให้เขาทายเบิ่งแห่งดีตัวสิท่าเอาตายยังตะเลขแท้แม่ว่านะ
โอ้ครับ ครับ เปลี่ยนบรรยากาศครับผม
แม่ เออแม่อยากเบิ่งแม่ล่ะอยากเบิ่งหม่องหันหม่องนี้จังพวกโตไปเที่ยวหม่องหันหม่องนี้แม่ก็เบิ่งได้ล่ะแม่เบิ่งเบิ่งคลิปตลอด
ครับ ครับแม่
เออไปเที่ยววัดนั่นวัดนี้แม่สิไปเบิ่งโอ้แต่มันงามเนาะวัดนั่นวัดนี้พวกตัวทายให้เบิ่งนั่น
ครับขอบคุณหลายๆแม่ ครับผม
อืมแม่ล่ะไอ้อันโอ้ยคือเออ
อัน จั่งใดแม่ อัน คือว่าฝันแม่น คือบ่เห็นโทรมาหาแต่กี้ก็ได้
แม่บ่เห็นได้อันเบอร์โทรตัวจักเที่ย
<laughs> โอ้ยเนาะ
เออแม่บ่เห็นพวกตัวโซ่เบอร์แม่กับนี่แม่หัวก็ได้หมู่บ้านน้ำเชียงเว้าร้อยเลขออกแล้วเห็นน้ำเชียงเว้าสองเที่ยเที่ยแรกแม่ก็จำบ่ได้อันไปเขียนผิดบัดนี้มาแต่สองเที่ยที่สองแม่ค่อยจำได้เด้ล่ะ
ครับ
อืมอันอันอันเนี้ยผู้เฒ่าเนาะ
ครับผม <laughs> ครับ
เออมันก็จังซี่ล่ะอันผู้เฒ่าโบราณบ้านเฮามันก็บ่อันอันหัวสมองบ่ไหวอันอันมีแต่สามีได้สามีเพิ่นไอ้สามีใหม่ผู้ผู้เก่าเพิ่นตายไปแล้ววันนี้อันสามีคนนี้เพิ่นก็ดีแต่ว่าเพิ่นอายุยังน้อยอยู่เพิ่นหัวก็ห้าสิบเอ็ดปี
ครับ ครับ
อืมเออแม่ก็หกสิบห้าเพิ่นก็หัวก็ได้ห้าห้าสิบเอ็ดปีเต็มวางเดือนมิถุนาเดือนเกิดเพิ่นนั่นแหละ
ครับ
อืมเดือนมิถุนาแม่ก็ถือศูนย์เก้าล่างเนี่ย
โอ้ ถูกเลขมาเรื่อยๆ
เอ้าแม่สิ
ส่วนมากสิเลขความฝันติแม่
จ้าอันแม่แม่แต่ความฝัน
ครับ
อันปีที่แล้วนี่อันสถิติแม่ถือทั้งหมดสิบแปดงวด
ป๊าดโธ่
อืมอันเดี๋ยวเดี๋ยวปีปีนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่สิเปิดก่อนแม่สินับให้เบิ่งอันต้นตั้งแต่ต้นปีมาเนาะ
ครับแม่
สินับให้เบิ่งปีตั้งแต่ต้นปีมานี่อันเออปีที่แล้วเด้อ
ครับ
เอออันปีเออต้นปีต้นปีนี้เด้อเดือนธันวาบ่ถือมาถือเดือนกันยาอันเก้าสองฝันฝันเห็นกบ
ครับผม
เลี้ยงเฮี้ยงกันสองตัวถือเก้าสองล่างมันออกสี่หนึ่งหนึ่งเนาะ
ครับแม่ ครับ
กบมันก็มันอันบัดนี้อันบัดนี้งวดที่สองมามาถืออันซื้อซื้อหาหนึ่งเจ็ดมันออกหนึ่งเจ็ดบนมันออกตีหนึ่งเจ็ด
ครับ
เอออันบัดนี้ก็บัดนี้มามางวดอันเดือนมีนามาถือหาหาล่างอันฝันว่าอันเลียดออกจากฝ่ามือ
ครับ
อันแดงจึงครึ่งแต่บ่มีบ่มีร่องรอยได้แต่หายจากว่าออกมาจังไดได้บัดนี้แม่ก็ไปอ่านทำนายฝันส่วนมากแม่สิตีตีจากกับทำนายฝันแม่สิมีหนังสือทำนายฝัน
ครับ
บัดนี้เลขบนมันก็มันมีหามันออกหาหกหาสองบัดนี้เขาอ่านเนาะเขาอ่านว่าอันนี้อุ้งอิงจับได้หันหาสองน่ะนะหมอลำนั่นอันเป็นอุ้งอิงหมอลำมันน่ะเพชรสาวน้อยเพชรบ้านแพงหั่นน่ะ
ครับ
บัดนี้เขาก็เรียกอันบัดนี้หาหนึ่งหาหนึ่งก็อันมันมีหาหนึ่งหาสองก็เยอะมาในฝันบัดนี้กับหาหา
ครับ
บัดนี้ห่วยเขาอันเบิดกูสิซื้อแม่นตัวนี้ล่ะสันดอกซื้อหาหาตัวเดียวเลยบนล่าง
เต็มครับ <laughs> เต็มเต็มเลย
ได้สองร้อย เออบาทบัดนี้มันมันมาออกเจ็ดสามได้บัดนี้ลูกชายว่าอันอันพ่อตอนพ่อเขาตายอายุเจ็ดสิบสามปีแม่ผมฝันเห็นพ่อ อันเอา ฝันเห็นพ่อก็ซื้อเอาตีละลูกอัน แต่ว่าแม่ตามมาหลายแล้วมันบ่ออกว่าซั่นบัดนี้ มันเลยซื้อเนี่ยนะมันออกทั้งเจ็ดสามบนล่างแม่ก็บ่ถือแม่บ่ซื้อน้ำเขา
ครับ
บัดนี้มามางวดต่อมาบัดนี้อัน อันเอียงก็อันพักเก้าไกลเก้าเก้าอะไรแม่ก็เลยแบบเลยเลยน้ำเขานี่เก้าเก้า
ครับ
บัดนี้อันสงกรานต์เนี่ยบัดนี้สงสงกรานต์แม่แม่ไปอัน แม่ไปบ้านแม่ไปบ้านมันกันไปบวชหลานเนาะลูกลงซ้าย
ครับ
ไปฝันเห็นแม่ตอนแม่เสียอายุหกสิบเก้าปีแม่ก็ได้เอาศูนย์ใส่ได้โต๊ดอันนี้มันมันออกเก้าศูนย์หก
ครับ
เออ บัดนี้กลับมาอีกบัดนี้ฝันเห็นพระราชินีฝันว่าอุ้มลูกน้อยไปรับพระราชินี พระราชินีเพิ่นก็อันอายุเก้าสิบเอ็ดปี อันบัดนี้กายก็เห็นอันองค์เสด็จย่าพร้อม
ครับ
แม่เพิ่นได้ไปซื้ออันมันออกศูนย์ ศูนย์หนึ่งเก้าเนาะ
ครับ
แม่ไปเอาแม่ไปเอาหนึ่งเก้าศูนย์อันนี้ก็ได้โต๊ด เออ
อืม ที่ที่ล่าสุดนี่แหละแม่เป็นจั่งใดบัดนี้
ล่าสุดบอก
ครับผม
แม่ผมว่าจะฝันแรกเมื่อคืนนี่เนาะ
บ่อน
อันฝัน
ครับผม
เออฝันบัดนี้ไปสอนนี่ล่ะไปสอนปลานี่ล่ะได้มันได้แต่ปลาซิว
ครับ
เอาเอาเอาแยงลง
ครับ
เอาแยงลงเอาบัดนี้บ่มีบ่มีบ่มีปลาอื่นมาปนเลยได้แต่ปลาซิวน้อย
ครับ
อันปลาซิวน้อยตัวซ้ำนิ้วมือนี่แม่ล่ะนิ้วซ้ำนิ้วก้อยนี่แม่ตัวนี้น้อยเห็นไหม
ครับแม่
เออนั่นล่ะ แต่ว่าสามีเพิ่นเฮ็ดได้แถวเพิ่นเฮ็ดเป็นกากบาทนะเพิ่นเฮ็ดได้ที่โตแถวบนมัน ศูนย์กับหนึ่งแถวสองมันได้แปดกับหนึ่ง
ครับ ครับผม
เลขล่างนี่แถวแถวบนมันได้สองกับสามบัดนี้แถวล่างมันได้ศูนย์กับห้า แต่ว่าพื้นแม่มักล่างงวดนี้แม่มักแม่มักศูนย์ห้า
อืมมักศูนย์ห้า
อืมศูนย์ห้ากับว่าสิซื้ออายุเจ้าของหกหกห้านั้นบ่ทันได้ออกปีนี้มันเต็มหกสิบห้าบ่ทันออกปีกายมันออกได้หกหกสี่อ่ะ
ครับ
วันที่อืมวันที่สิบหกอันพฤศจิกาเนี่ยมันออกหกสี่แม่ก็ได้ บัดนี้ปีนี้มันมันมันบ่ออกบัดนี้แม่ก็บ่ได้
แต่ว่า
นี่บัดนี้
เลขเลขเลขฝันนี่สิตีไปจั่งใดแม่เพราะว่าแม่ก็ฝันแม่นอยู่
อืม เอาแม่ก็สิตีใส่เจ็ดกับแปดนี่แล้วคันแม่ฝันตั้งสิป่าแม่
ฝัน
เออคันคันหนึ่งมามันก็เฮ้อมันสิเป็นหนึ่งหนึ่งเจ็ดแปดไปจังซี่บ่
ครับ
เออ เลขวันศุกร์ถ้าถ้าเลขกำลังวันมาวันศุกร์มันก็เป็นเลขหกมันมันสิออกหกหนึ่งแปดบ่ จังซี่แม่ก็คิดไปจังซี่คันบนได้นี่นี่
อืม ครับ
เออคันมันสิเป็นหนึ่งเจ็ดแปดบ่เจ็ดแปดแปดเจ็ดเนี่ย
ครับหนึ่งเจ็ดแปดเจ็ดแปดแปดเจ็ดหกหนึ่งแปด
เออ อืม คันคันสิไปตีใส่แง่งเนาะแง่งซี่แก่มันก็สิเป็นเจ็ดซี่หั่นตัวแม่นบ่ล่ะเพราะว่าแง่งมันเป็นซี่แก่แง่งลงแหม
ครับ ครับ
เออ นี่ล่ะแต่ว่า เดี๋ยวเดียวกันนะคะคันแม่ฝันแม่สิติ้งไปอีกเด้อ
ครับแม่
เออบัดนี้มันมันมันนี่ล่ะเออ
อืมอันนี้เบื้องต้น ฝันต่องวดครับผม
แม่แม่คิดว่าเออวันนี้มันต้องงวดแม่คิดว่าเด้อถ้าหกมามันสิเป็น หกหนึ่งแปดบ่ซั่นเด้
ฝันเมื่อ
หรือมันสิเป็นเจ็ดหนึ่งเจ็ดแปดจังซี่บ่ซั่นนะ
ฝันเมื่อคืนนี่บ่แม่
เออพอแต่ฝันมาขึ้นยังวันนอนเที่ยงคืนจังหลับแหม่
<laughs> ครับผม
อันเครียดหลายอันเครียดว่าโอ้กูก็ฝันแม่นอยู่กูคือบ่ถือ กูคือบ่เอากูคือบ่เอาศูนย์ใส่ เจ้าของหันบ่มักศูนย์ล่ะเว้าซื่อๆเรียงงวดนี่แม่บ่มักศูนย์เออ
ครับ
ไปเอาเก้าเก้าสามขึ้นกกไม้แม่ว่ามันเลขมันสูงอยู่แล้วคันขึ้นกกไม้นั่น อืมฝันบ่ได้หาบน้ำที่แรกอันนั้นฝันบ่ได้หาฝันแรกเลยคือตองวดเลยอันมันออกเลขของวันที่หนึ่งไปนอนฝันเลย
ครับ
ฝันบ่ได้หาบน้ำขึ้นทั้งเฮียนเห็นพ่อกับแม่นั่งอยู่เฮียนแต่พ่อแม่กับแม่เนี่ยตายไปแล้ว
ครับ
บัดนี้ข้ามาบิณฑบาตแม่เลยตีใส่เพิ่นนั่งเฮียงกันผู้เฒ่าเพิ่นตายไปแล้วก็ตีอยู่เก้าเก้าศูนย์นี่
โอ้เนาะ
บัดนี้จังเออจังใดจังไปฝันขึ้นก็ไม่ไปเห็นหมู่สองคนบัดสามสอง
แปลเลยดิ
เลยไปตีเอาเก้าเก้าสามแม่ล่ะ
<laughs> โอ้เนาะแม่เนาะ
โอ้ยซื้อห้าสิบคูณห้าสิบตัดหางร้อยหนึ่งอืมบ่ได้ซื้อหลายดอกลาแล้วก็เรียนล่างเรียนเลขล่างเจ็ดสี่เจ็ดห้าของพ่อนั่นตัวละห้าสิบ
ฝันต่องวด
อันแม่บ่ค่อยรีบบ่กล้าซื้อเลขเลขหลายดอกคันเวลาเฮาแม่ซื้อหลายแม่ก็บ่ถือ อัน
เอาลองเบิ่งแม่งวดนี้เอาได้
เออ
มาบอกพี่น้อง
บอก
เอฟซี
ล่ะ
เบิ่ง
แม่แม่แม่ถือเลขมาหลายหลายปีแล้วเด้แม่ถือมาตั้งแต่ปีหกสิบแล้วแม่เลยเรียกมา
ครับ
แม่ก็เก็บซื้อทองไว้หลายบาทแล้วเด้ปีนี้ได้ทอง
โอ้เนาะแม่ให้
ปีนี้ปีนี้ได้ทอง
ถึงน้ำเด้อแม่บัดนี้
แต่เงินซื้อแต่เงินถือหวยแม่ได้ซื้อทองได้สองบาทแล้วเด้ปีนี้ ถือมาถือมานี่ตั้งแต่ปีพศหกสิบน่ะถือมาเรื่อยๆๆนี่เก็บสะสมได้หลายแล้วเด้
อ้าตัว ครับ
สะสมทองไว้ได้หลาย
แต่ปีนี้กับแม่ก็ไล่มากก็สุดยอดแล้ว
อืมช่วยคุ้มถือหลายอย่างนี้แม่เว้าซื่อๆแม่เป็นคนห่วงมาทางนี้อยู่
เดี๋ยวเอาของสีเด้อแม่
แต่แม่บอกแม่ก็อยากเว้าเออแม่อยากเว้าคลิปให้พวกโตฟังล่ะมันบ่ได้เบอร์จักเที่ย
อันมื้อ มื้อนี้ ครับมื้อนี้มันต้องงวดเนาะบัดนี้
อืมมันต้อง
มื้อใกล้ใกล้เลขออกเดี๋ยวลูกจะโทรไปถามว่าแม่ซื้อตัวใดแน่เด้อ
จ้าจ้าจ้าเอ้า
แม่เอาสั่น เอา
อืมจ้าจ้าโอ้ได้คุยกัน
ลูกก็ขอบคุณแม่เด้อแม่ครับผม
ดีใจจ้าจ้าขอบคุณ
ดีใจครับผมที่แม่โทรมาหาครับ
จ้า จ้า จ้าแม่แม่ลิ้นเด้อลูกเด้อแม่ซื้อลิ้น
ครับแม่ลิ่นครับผม
จ้าจ้าหวัดดีค่ะ
ครับแม่ สวัสดีครับขอบคุณครับ
โอ้ยให้ลูกอายุมั่นขวัญยืนอยู่ดีมีแห้งโศกหมานนะลูกเด้อ
เช่นกันครับแม่ครับผมอยู่ดีมีแห้งเด้อครับแม่ ลูกได้ร่ำรวยไปน้ำกัน
จ้าจ้าหวัดดีจ้า
ครับ
จ้าหวัดดีจ้า
สวัสดีครับ เอาครับพี่น้องครับผมครับแม่ก็ ชื่อแม่ลิ่นครับพี่น้องเนาะแม่ลิ่นอยู่ เพิ่นกับพื้นเพเดิมเพิ่นอยู่หนองหานครับพี่น้องเนาะเพิ่นกับไปอยู่บึงกาฬแล้วก็สุดท้ายก็อยู่ระยองหมดแล้วครับผมตอนนี้แม่อยู่ระยองครับ เลขฝันครับพี่น้องเนาะเป็นเลขความฝันว่าเพิ่นไป สอนปลาครับผมสอนปลา ครับ เพิ่นกตีมาก็สิเป็นเลขหนึ่งเจ็ดแปด หนึ่งเจ็ดครับพี่น้องเนาะหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดหรือว่า อ่าหกหนึ่งแปดจังซี่แหละครับผม แล้วก็ เลขล่างเพิ่นมักศูนย์ห้าห้าศูนย์ครับผมเพราะว่า อ่า แฟนแม่เพิ่นก็คำนวณพร้อมครับพี่น้องเนาะครับผม ครับลองเบิ่งไปนำกันครับพี่น้องเนาะเลขความฝัน แล้วก็ใกล้ๆมื้อเดี๋ยวเก่ามาเชื่อจะโทรไปถามอีกครั้งหนึ่งได้อครับพี่น้องว่าแม่ซื้อตัวใดครับผมแม่ถือว่าเป็นคนดวงเฮงอยู่ครับพี่น้องเนาะครับท้ายคลิปนี้ก็ขออวยพรให้พี่น้องที่โชคดีเด้อครับผมถูกหวยลงเงินไปนำกันครับหนึ่งธันวาคมหกสิบหกสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ